เนี่ยน่ากินมากแกงส้มผักบุ้งแก้วกับหมูสามชั้น ทำไม่ยาก ทำปลื้อเดี๋ยวไปเล่กัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกงส้มหมูสามชั้นผักบุ้งแก้วเริ่มด้วยเครื่องแกงส้มนะคะเครื่องแกงส้มร้านเราใช้ดีบีสดปนดีบีแห้งสนใจสั่งได้ในเพจเครื่องแกงปลาผิดนกท้าใส่ไปเลย แล้วก็ตามด้วยเคยเคยร้านเราตัวเนียนแกงได้น้ำชุบได้มันจะเข้มแบบเคยใต้นะ แต่มันไม่ใช่เข้มใส่ไปเลยค่ะ ใส่แป้งหวานสักเต็ด น้ำตาลทรายสักนิดใครไม่ใส่ก็ไม่เปลืองน้ำตาลทรายแต่บ้านเราจะใส่นะเพื่อความกลมกล่อม ตามด้วยน้ำส้มนาวใช้ส้มอื่นก็ได้ส้มเค้กส้มอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบแต่บ้านเราชอบใช้ส้มนาวพอได้ใช้ว่านี่ส้มนาวยังไม่แพง ลายทุกอย่างให้ละลายให้ให้เป็นเนื้อดิอันเลยให้ลายหมดก่อน แล้วก็ไม่ต้องโรยน้ำแกงเดือดนะตามด้วยหมูสามชั้นเลย ลงเล่ล้างสะอาดใส่หมูสามชั้นเลยมันจะได้เข้าเนื้อไม่ต้องโรยน้ำแกงเดือดก่อน ค่ะเดี๋ยวรอจนหมูสุกแล้วก็จะมาใส่ผักบุ้งลงเล่ใส่ไปเลยหมูมันจะเข้าน้ำมากว่า ดีว่ารอยมันเดือดลองทำเล่นะเปลี่ยนความคิดไม่เลย เนี่ยค่ะหมูเราก็เริ่มสุกแล้วเจอฟองน้อยๆนะแกงส้มนี่ก็ไม่รู้ไรมันมีฟองเนี่ยฟองนี่ออก ลงเล่นะว่าใส่หมูแล้วหัวที่กันมันจะเข้าน้ำมันจะโรยว่าอย่ารอจนน้ำแกงส้มเดือด แกงถีเหมือนกันเล่ใส่หมูก่อนได้เลย อืม อ่าทีนี้ได้ถีก็ใส่ผักบุ้งแก้ว แล้วก็กดให้มันจมน้ำ รอจนสุกก็เป็นอันเสร็จ เนี่ยค่ะแกงส้มหมูสามชั้นผักบุ้งแก้วของเราเห็นไหม เป็นอันเสร็จทำตามนี้เลย ไม่มีอะไรยากทำกับข้าวเอาตามรสที่เราชอบนี่